IPST Podcast Empowering Learning Experience.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ IPST Podcast และนี่คือ episode พิเศษ เรื่องสั้นจากปกหนังสือเรียน สสวท ครับ กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ IPST Thailand ได้จัดกิจกรรม เชิญชวนแฟนเพจร่วมส่งเรื่องสั้น เรื่องเล่า และก็นิทานจากจินตนาการ โดยใช้หน้าปกหนังสือเรียนของเรานะครับ เล่าเรื่องให้กลายเป็นเรื่องราวที่สนุก เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์รอบตัว แอดมินรู้สึกว่าอยากจะยกบางเรื่องบางตอนนะครับ มาให้แฟนเพจได้รับชมรับฟังกัน โดยในเรื่องแรกนะครับ เป็นของน้องจิรศักดิ์ทัพแพรครับที่ส่งเข้ามาโดยใช้เรื่องเล่านะครับ จากปกหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โลกดาราศาสตร์และอวกาศเล่มห้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรื่องที่น้องเขาแต่งนะครับ จากปกหนังสือเรียนเล่มนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องสั้นจากปกหนังสือเรียน เรื่อง ค่ำคืนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา กาลครั้งหนึ่ง ในค่ำคืนที่แสนธรรมดา เด็กชายธเนศกำลังนอนดูภาพยนตร์ไซไฟเรื่องโปรด แต่อยู่ๆเขาก็รู้สึกถึงแรงที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งบ้าน ทันใดนั้น ไฟฟ้าในบ้านของเขาก็ดับลง เนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น เมื่อทุกอย่างสงบลง ธเนศจึงได้เปิดประตูออกไปนอกบ้าน แล้วเขาก็พบว่าทั้งเมืองนั้นไฟดับ ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ ด้วยความอยากรู้ ธเนศจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อที่จะเช็คข่าวสารว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่อินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้เช่นกัน ไม่นานนัก ธเนศก็นึกขึ้นได้ว่า เขามีหนังสือเกี่ยวกับธรณีวิทยาที่เพิ่งซื้อมา จึงกลับเข้าไปค้นหาในบ้าน เมื่อได้อ่านดูก็ทำให้รู้ว่าบ้านของเขาที่อยู่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานั้น เป็นบริเวณเดียวกับรอยเลื่อนซานแอนเดรียสที่แผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือกับแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกนั้นเคลื่อนที่สวนทางกัน ทำให้มักเกิดแผ่นดินไหวนั่นเอง หลังจากเข้าใจถึงสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหว ธเนศจึงเปิดประตูออกไปเพื่อที่จะพูดคุยกับเพื่อนบ้านเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทุกคนที่ยืนอยู่บริเวณริมถนนต่างมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และพยายามที่จะติดต่อไปยัง เก้าหนึ่งหนึ่ง เพราะพวกเขาเห็นอะไรบางอย่าง มีสีขาวขนาดใหญ่พาอยู่บนท้องฟ้า พวกเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว แต่ธเนศเองเขารู้ว่าสิ่งที่พาดผ่านนั้นคือทางช้างเผือก มันคือกาแล็กซี่ที่ระบบสุริยะของเราอาศัยอยู่ ด้วยความที่ชาวเมืองที่นี่ไม่เคยพบเจอกับค่ำคืนที่ท้องฟ้ามืดสนิทขนาดนี้มาก่อน พวกเขาจึงไม่เคยมีโอกาสเห็นทางช้างเผือก ธเนศไม่รอช้า เขากลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง เพื่อหยิบกล้องโทรทัศน์ เขาคิดว่าคืนนี้เราเหมาะในการดูดาวเป็นที่สุด ส่องไปส่องมา เขาก็สังเกตเห็นทั้งดาวพฤหัส ดาวเสาร์ และกลุ่มดาวมากมายที่ส่องประกายเต็มท้องฟ้า แม้คืนนี้ธเนศจะต้องอดดูภาพยนตร์ไซไฟเรื่องโปรด แต่การที่ได้ดูดวงดาวที่สวยงามอย่างกับความฝันแบบนี้ ก็ทำให้เขานั้นลืมเรื่องราวที่น่าจดจำไปเลยแล้วนะ คืนนี้มันช่างเป็นค่ำคืนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆ เรื่องโดย จิรศักดิ์ ทัพแพ เรียบเรียงโดย IPST Thailand
สสวทส่งเสริมการศึกษาพัฒนาชาติไทย